สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาบำรุงและก็ป้องกันแมลงพริกนะคะกำลังออกดอกติดผลแบบนี้นะคะ พวกแมลงนะคะจะมาเจาะที่ลูกของเขาเนี่ยค่ะทำให้พริกของเราเน่าได้ วันนี้นะคะยายปังก็จะพามาบำรุงและก็ป้องกันพวกแมลงต่างๆที่มาทำลายพืชผักของเราเนี่ยค่ะด้วยวิธีง่ายๆนะคะ เราก็จะไปดูกันเลยค่ะ เราก็เตรียมน้ำไว้นะคะ สิบลิตร เราก็จะใช้น้ำส้มควนไม้นะคะ ประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะนะคะกะเอาค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ยายปันใช้นะคะก็คือเครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง ยายปังก็จะใส่ลงไปสองฝาเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้ากันให้ดีค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลย เราก็จะไปรดกันเลย ต้นพริกนะคะที่ยายปานใช้บำรุง แล้วก็ป้องกันแมลงนะคะยายปานก็จะใช้รดสัปดาห์ละสองหรือสามครั้งนะคะ พวกมดแมลงต่างๆก็จะไม่ค่อยชอบนะคะ ในน้ำส้มควนไม้นะคะ เขาจะมีกลิ่นฉุนดอกไม่ร่วงนะคะ ทำให้พืชผักของเรานะคะ ใบเขียวใบงาม เราปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ส่วนลูกนะคะ ถ้าเราจะเก็บไปทานตอนที่เรารดน้ำใหม่ๆแบบนี้นะคะ เราก็เก็บไปทานได้ค่ะ เราแค่ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ สักน้ำสองน้ำแค่นั้นเองเนาะ นะคะยายปังก็จะเก็บไปทานเลยเพราะว่าน้ำส้มควนไม้นะคะ เขาได้มาจากธรรมชาติก็คือการเผาถ่านนั่นเองเนาะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือนะคะยายปังก็จะใช้รดประจำเลยค่ะ จะรดช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้นะคะมะละกอนะคะ โตเร็วมากเลยค่ะ ใช้รดไว้เลย ส่วนมะเขือต้นนี้นะคะยายปังก็ใช้รดไปแล้วนะคะ แต่ก่อนเขาจะใบหยิกใบงอเนาะ เป็นเพลี้ยเหมือนกันนะคะยายปันใช้รดไปแล้วนะคะ สองสามครั้งนะคะ ก็เริ่มหายแล้วติดดอกด้วยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ สูตรง่ายๆเลยนะคะ เราไม่ต้องไปใช้สารเคมีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่มีเพลี้ยแล้วนะคะ เขาก็จะติดดอกติดลูกไว้ให้เราเก็บกิน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ